ถ่ายอยู่แล้ว
อืม
อืมยังอยู่เว้ยมีการปลาตอด เดี๋ยวพรุ่งนี้พาเมียมาตอดตีนเนี่ย
ตัวเหลืองเหลืองจุดส้มส้ม
ฮอดแล้วเด้อใจไอแคม เหมาลานไปหนึ่งกรุ๊ป เช็คอินตรงไหน
ถึงว่าไม่มีใคร
เหมาลานแน่นอน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหจอดรถฝั่งไหน ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาตั้งแคมป์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาตั้งแคมป์กันที่ ลานนกฮูกนะครับ อยู่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ วันนี้เรามาวันเสาร์นะครับ แต่ว่าลานโล่งมากเลยครับ ไม่มีคนครับ ช่วงหน้าฝนนี้ก็คนไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าลานแถวอุทัยธานีเนี่ย ส่วนใหญ่คนจะมากางเต็นท์กันช่วงหน้าหนาวนะครับ แต่ที่นี่ผมอยากมานานแล้วครับ ลานเขาสวยครับ หญ้าสวยแล้วก็ต้นไม้เยอะร่มรื่นดีครับ ต้นไม้ที่นี่เป็นต้นยางนานะครับ สูงเลยครับ สวยดีนะครับ
ที่นี่ค่าบริการกางเต็นท์คนละสองร้อยบาทนะครับ มีสัญญาณโทรศัพท์ทุกค่ายนะครับ มีจุดต่อไฟฟ้าให้ทั่วลานเลยครับ ลานขนาดไม่ใหญ่นะครับ ร่มไม้เยอะมากครับ เดี๋ยวเราไปหาที่ร่มๆกางเต็นท์กันดีกว่าครับ
แล้วแต่ให้เลือกเลย
ตรงนั้นแหละล่ม
เออ ที่มันล่มทั้งวี่ทั้งวันอะ
ไอ้ตรงนี้ก็แล ไม่วุ่นวายดีคนเดินเข้าห้องน้ำไม่มีคนมา
น่าจะมีเต็นท์สองเต็นท์มั้ง
ไม่มีจองมาเลย
อืม มีจองไว้เต็นท์ด้วย
เขาบอกอ่ะ
ประมาณนั้น
เอาเนี้ยมีตรงนี้ ได้ไหม
อืม
น่าจะตรงนี้จะตรงนี้เดิน
เอาตรงนู้น
นะตรงนี้
เอาตรงนู้นอืม
ตรงไหนเรียบ ตรงนี้เรียบกว่า ออกไปก่อน ปลั๊กด้วยไหนปลั๊ก เอ้าเมื่อกี้เห็นไหมหยิบปลั๊กเลย
อันนี้เป็นจุดล้างจานนะครับ
เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นห้องน้ำแบบ outdoor นะครับ น้ำแรงดีนะครับ มีห้องน้ำอาบน้ำแบบ outdoor สองห้องนะครับ อ๋อมีห้องน้ำอาบน้ำอีกสองห้องทางด้านนี้นะครับ เป็นห้องอาบน้ำสี่ห้องนะครับ แบบ outdoor ครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นห้องสุขานะครับ มีโถปัสสาวะชายอยู่ด้านหลังนะครับ ห้องน้ำแยกชายหญิงนะครับ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำกับห้องปัสอ่าสุขารวมกันนะครับ มีทั้งหมดสามห้องนะครับ ห้องน้ำหญิงก็มีสามห้องนะครับ ทางด้านนี้ ลานก็ไม่ใหญ่นะครับ
ผมว่าที่นี่ลานไม่ใหญ่มากครับ ห้องน้ำแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับคนใช้งานแล้วครับ
นี่เราเอาเป็นโดมมานะครับ กับเต็นท์เล็กครับ เดี๋ยวเต็นท์ค่อยกางตอนกลางคืน
เฮ้ยเธอกล้องเป็นไรไม่รู้ วันนี้ทำอะไรกินคะเชฟ
ปิ้งไก่
รับบทพ่อค้าย่างไก่เหรอคะ
อีแก้วปิ้งไก่ ไก่ย่างแดง
ไก่ย่างในตำนานเหรอคะ
ไม่รู้ตำนานมาเดี๋ยวรู้กัน
ไหนดูซิน่ากินไหม โอ้โหเหลืองสวยงาม ใครหมักให้เหรอ
ไม้ละสิบบาทครับ
สิบบาทจุกๆ
หูไม่ดับเนาะ
ถ้าเมียไม่ด่าหัวก็ไม่ดับ
เดี๋ยวหูอื้อแน่
เดินดิอย่ายืนอย่ายืนอย่ายืนเฉยๆเดิน เธอต้องเดิน ก็ต้องเดินไงถึงบอก
ที่ลานมีรถเข็นไว้บริการหลายคันเลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องพกรถเข็นมาเลยครับ มีเพียบเลยครับ
เธอ ใต้บ้านยังเป็นรถลง ใต้บ้านยังเป็นรถนะ
ไม่กด
อ๋อมันระบบบ้านอ๋อถ่ายรูป ถ่ายฉันก่อน
อยู่
กินข้าวดิมุก
กินตำลึงเหรอ
ไม่ไม่กินน้ำลึงไม่เขาบอกกำลังกันแมลงไงพี่มันแวมาชอบมาทำตานกที่ไอตะวัน
มันกันได้จริงอ่ะครับ
เขาบอกว่า เขาบอกว่า ไม่ได้นะแต่จริงๆอะยามองอะ เอายามองหรืออะไรหอมๆอะทามันก็ไม่มากวนละ พี่มาทาขมกขมับอะพวกยาไอ้พวก
อ๋อ
อืม
มันหน้าแหลมเลย
ชื่ออะไรครับเนี่ย
เอ้ยฮักกี้ ฮักกี้
คุกกี้
ฮักกี้ฮักกี้ลงมาหาพี่เขาไหม เห็นเคยพาเดินเล่นตอนเย็นๆน่ะเนี่ย ฮักกี้ฮักกี้พยักหน้าหึกๆฮักกี้
อ๋อ
ฝนจะมาแล้วครับ กางเต็นท์ได้เสร็จปิดผ้าใบนิดหน่อยครับ กันฝนครับ เรียบร้อยครับ
เร่งไฟนิดนิด
ตกกลางคืนฝนตกกระหน่ำเลยครับ ตกหนักมาก ทำอะไรไม่ได้เลยก็นั่งกิน จิ้มจุ่มที่เราเตรียมมากันไปครับ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เข้านอนกันเลยครับ
เอาตับใส่มั่ง
ฮะ
ใส่ตับมั่ง
เป็นเราไหม
ใส่ตับมั่ง เออ
เมื่อคืนฝนตกหนักมาก จากเมื่อวานน้ำในร่องน้ำไม่มีเลยนะครับ วันนี้เต็มปิบเลยครับ พี่เจ้าของลานที่นี่ใจดีมากเลยนะครับ เมื่อคืนเดินลงมาถามต้องสองสามรอบว่านอนได้ไหม จะให้ขึ้นไปนอนบนบ้านด้านบนครับ แต่พอดีเรา เอาโดมมาฮะ มันก็กันลมกันฝนได้ระดับหนึ่งก็นอนได้ครับ ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปครับ แต่ก็มีบางเต็นท์ เขาอยู่ไม่ได้ครับ น้ำเข้าเต็นท์ท่วมเลยครับ เขาก็ขึ้นไปนอนข้างบนก็มีครับ พี่เจ้าของที่นี่ใจดีมากครับ ให้นอนบนบ้าน ที่ให้เช่าฟรีๆเลยครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืนเช้านี้ฟ้าก็ยังไม่เปิดนะครับ มันก็ยังช่ำๆอยู่ฮะ เราก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะลงอีกรอบ เดี๋ยวเช้านี้เราหาอะไรกินกันเบาๆ แล้วก็เดี๋ยว เก็บเต็นท์กลับบ้านกันแล้วครับ ก่อนที่ฝนมันจะลงมาอีกรอบครับ ก็เดินชมบรรยากาศ ตอนเช้าไปเรื่อยๆก่อนฮะ สักพักหนึ่ง
ตอนเช้าก็หลังจากฝนตกก็ดีนะครับ ก็มีหมอกตามภูเขาตามอะไรสวยดีเหมือนกันครับ ยังไงคลิปนี้เราก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ